สวัสดีครับชาวเพื่อนหมีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bear Friends ของเราอีกครั้งนะครับ และวันนี้เพื่อนหมีจะมาสปอยอนิเมะสุดเทพที่ทุกคนรอคอย เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ ในตอนที่ 144 ป้อมปราการลอยฟ้า ในบทนี้จะเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นของภาคอัญเชิญแล้วนะครับ ในตอนนี้รูเดียสและพรรคพวกของเราได้เดินทางมาถึงจุดนัดพบ เพื่อที่จะไปยังสถานที่ในตำนาน นั่นก็คือป้อมปราการลอยฟ้า Chaos Breaker ของท่านเทพเพอร์กิอุสแล้วนะครับเอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องราวจะเปิดฉากขึ้นที่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ทางเหนือของนครมนตาซาเลียน ห่างออกไปแค่ครึ่งวันถ้าเดินด้วยเท้า หรือไม่ถึงชั่วโมง ถ้านั่งรถม้าไปครับ ภาพตรงหน้าคือซากปรักหักพังของป้อมปราการที่มีชื่อว่าป้อมสกอต สภาพเหมือนกับวิหารพาเทนอนที่พังทลายลงมา มีเศษหินกับเสาหินยักษ์ล้มละเนระนาดเต็มไปหมด แต่ก็ดูออกเลยครับว่า ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่มากแน่นอน แอเรียลกล่าวว่าที่นี่คือซากป้อมปราการสกอตสินะคะ สร้างขึ้นโดยเผ่ามนุษย์ในสมัยสงครามลาปาส ว่ากันว่าในช่วงที่เผ่าปีศาจบุกเข้ามา มีทหารนับพันคนปักหลักต่อสู้อยู่ที่นี่ แต่สุดท้ายก็ต้านทานไม่ไหว และถูกตีแตกไปในที่สุดค่ะ เสียงที่อธิบายเรื่องราวเช่นนั้น ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่เป็นเจ้าหญิงแอเรียล เธอมาในชุดเดินทางที่หรูหรา พร้อมกับผมสีทองที่ถักเปียไว้อย่างสวยงาม ออร่าความเป็นผู้นำแผ่ออกมา จนรู้สึกได้เลยล่ะครับตอนแรกรูเดียสของเราก็งงๆครับว่าเจ้าหญิงแอเรียลคุยกับใครหรือเปล่า พอหันไปเห็นซิลฟี่กับลุกอยู่ข้างหลัง ส่วนด้านหลังสุดก็มีล็อกซี่ซาโนบา คลิฟ และเอลินาลิเซ่ตามมา ข้างหน้าก็มีนานะโฮชิเดินนำอยู่ สรุปคือแอเรียลคุยกับรูเดียสจริงๆนั่นแหละครับ รูเดียสจึงเกาหัวนิดหน่อยแล้วบอกว่าท่านแอเรียลเนี่ยรู้ดีจังเลยนะครับ แอเรียลจึงยิ้มอย่างนุ่มนวลแล้วบอกว่าก็เป็นสถานที่ที่ถูกกล่าวถึงในบทเพลงพื้นบ้านแถบนี้นี่คะ การจะผูกมิตรกับขุนนางแถวนี้ได้ ก็ต้องศึกษาเรื่องพวกนี้ไว้บ้างแหละค่ะ แอเรียลบอกเช่นนั้น โอ้โห เป็นเจ้าหญิงนี่มันลำบากจริงๆเลยนะครับขนาดนิทานพื้นบ้านยังต้องจดต้องจำเอาไว้เพื่อเอาไปคุยกับขุนนางและในตอนนั้นเองครับลูเดียสของเราก็เริ่มนึกย้อนไปว่าทำไมเจ้าหญิงแอเรียลถึงได้มาอยู่ตรงนี้ด้วยเรื่องมันเริ่มจากตอนที่นานะโฮชิบอกว่าจะพาไปหาราชามังกรเกราะเพอร์กิอุสครับพอได้ยินชื่อนั้นเท่านั้นแหละครับตาของลูเดียสก็ลุกวาวเป็นประกายเลยเพราะเพอร์กิอุสคือวีรบุรุษในตำนานจากสงครามลาปาสเมื่อ 400 ปีก่อนเป็นผู้ที่คืนชีพป้อมปราการลอยฟ้าและมีบริวารถึง 12 ตนและที่สำคัญที่สุดคือเขาจะได้ไปเยี่ยมปราสาทลอยฟ้าในตำนานเหมือนกับลาพิวต้าเลยครับความอยากรู้อยากเห็นของลูเดียสมันพุ่งพล่านจนหยุดไม่อยู่แล้วในตอนนี้แต่ในขณะที่ลูเดียสกำลังตื่นเต้นซิลฟี่ภรรยาสุดที่รักของเขากลับมีความคิดที่หลักแหลมมากกว่านั้นครับซิลฟี่พูดกับนานะโฮชิว่าช่วยพาท่านแอเรียลไปด้วยได้ไหมคะตอนแรกนานะโฮชิก็ทำหน้าเหม็นเบื่อครับเพราะเธอไม่ค่อยอยากไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของโลกนี้เท่าไหร่แต่ซิลฟี่ก็อธิบายว่าเพอร์กิอุสก็เป็นบุคคลที่ราชวงศ์อาสลาให้ความนับถืออย่างสูงการได้แรงสนับสนุนจากเขาจะทำให้การต่อสู้แย่งชิงบัลลังก์ของแอเรียลในอนาคตง่ายขึ้นอย่างมากสุดท้ายนานะโฮชิก็ยอมตกลงทำตามที่ซิลฟี่ขอครับเพราะช่วงที่ลูเดียสไม่อยู่ซิลฟี่คอยช่วยเหลือนานะโฮชิเอาไว้มากทั้งแบ่งอาหารให้จัดหาเสื้อผ้าหรือแม้กระทั่งช่วยถอนพิษตอนที่เธอป่วยเรียกได้ว่านานะโฮชิเป็นหนี้บุญคุณซิลฟี่กันอยู่ครับสุดท้ายทีมที่จะไปก็เลยมีทั้งหมด 9 คนนั่นก็คือลูเดียสนานะโฮชิแอเรียลซิลฟี่ลุกล็อกซี่ซาโนบาคลิฟและเอลินาลิเซ่ครับผมแล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันนานะโฮชิหยุดเดินที่กลางซากปรักหักพังพร้อมกับบอกว่าถึงแล้วละตรงหน้านานะโฮชิมีแท่นศิลาที่สลักตราสัญลักษณ์ของ7มหาอำนาจอยู่ครับแต่มันไม่มีวงเวทอะไรเลยนะแล้วนานะโฮชิก็หยิบนกหวีดโลหะที่ไม่มีรูออกมาจากในกระเป๋าครับจากนั้นนานะโฮชิก็เป่านกหวีดซึ่งนกหวีดนั้นไม่มีเสียงออกมาเลยมีแค่ลมพอเป็นแบบนั้นคลิฟที่อยู่ในคณะก็ถามว่าไม่เห็นมีเสียงอะไรเลยนะนานะโฮชิจึงบอกว่ามันเป็นเสียงที่มนุษย์ไม่ได้ยินหรอกนะแต่อีกเดี๋ยวก็คงจะมาแล้วละสงสัยว่าจะเป็นนกหวีดหมาเอ้ยไม่ใช่นกหวีดเวทมนต์นั่นเองครับในขณะที่ทุกคนกำลังรอซาโนบาที่รู้สึกตื่นเต้นก็บอกว่าป้อมปราการลอยฟ้านั่นจะมีรูปปั้นแบบไหนประดับอยู่กันนะข้าละตื่นเต้นจริงๆโอ้โห ซาโนบาของเราเนี่ยยังเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ เตรียมเอา figure ที่รูเดียสปั้นไปนำเสนอขายโดยตรงให้กับเพอร์กิอุสเลยทีเดียว และในตอนนั้นนั่นเองครับ แสงวาบแสงหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ตามมาด้วยร่างของชายคนหนึ่งที่ปรากฏตัวขึ้นกลางวง ชายคนนั้นปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน เขามีผมสีทอง สวมชุดสีขาวเหมือนกับเครื่องแบบนักเรียน และที่สำคัญคือเขาสวมหน้ากากรูปสัตว์คล้ายกับสุนัขจิ้งจอก สีเหลืองเอาไว้ด้วย อันมัลฟีแห่งแสงมาถึงแล้ว ใช่แล้วครับ เขาคืออันมัลฟีหนึ่งในบริวารของเพอร์กิอุสที่รูเดียสเคยเจอมาก่อนนั่นเอง รูเดียสแอบกำไม้เท้าไว้แน่นเลยครับ กลัวว่าจะโดนโจมตีเหมือนกับคราวก่อน แต่ดูเหมือนว่าอัลมาฟีจะจำรูเดียสไม่ได้ เขาเดินตรงไปหานานะโฮชิแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า คนเยอะไปนะ นานะโฮชิจึงตอบว่าไม่เป็นไรหรอกนะก็เคยบอกแล้วนี่ว่าไม่เกิน 12 คนอัลมาฟีจึงหันสายตาเหลือบไปเห็นล็อกซี่แล้วบอกว่าจำนวนน่ะไม่เป็นไร แต่ห้ามเผ่าปีศาจเข้าพออัลมอร์ฟี่กล่าวเช่นนั้น ภาพก็ซูมไปที่หน้าตกใจของล็อกซี่ ล็อกซี่ถึงกับเสียงสั่นเครือ ถามว่าทำไมล่ะคะ ช็อตนี้ทำเอาใจหายเลยครับ อัลมอร์ฟี่บอกว่าเพอร์กิอุสเกลียดเผ่าปีศาจและจะไม่อนุญาตให้เผ่าปีศาจเข้าไปในป้อมปราการเด็ดขาด สีหน้าของล็อกซี่ในตอนนั้นเหมือนแมวโดนน้ำสาดเลยครับ เธอรู้สึกเศร้าอย่างมาก และรู้สึกผิดหวังอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็ยอมถอยแต่โดยดี ล็อกซี่ยิ้มฝืนๆให้กับลูเดียส แล้วบอกว่าไม่เป็นไรค่ะลูดี้ เดี๋ยวฉันจะเฝ้าบ้านให้เองนะคะ ลูเดียสจึงเดินเข้าไปกอดล็อกซี่แน่นๆ แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเอาของฝากมาให้นะ ล็อกซี่ก็หน้าแดงซบอกลูเดียส ก่อนจะบอกว่าไม่ต้องหรอกค่ะ แค่พอกลับมาแล้วกอดฉันแบบนี้ก็พอแล้ว หวานกันซะ เป็นฉากที่น่ารักและน่าสงสารในเวลาเดียวกันเลยครับ หลังจากนั้นอัลมอร์ฟี่ก็ยื่นแท่งโลหะที่สลักลวดลายซับซ้อนให้ทุกคนถือไว้ เขาบอกว่าเทพเพอร์กิอุสจะใช้วิชา teleport ดึงทุกคนขึ้นไปยังป้อมปราการลอยฟ้าเอง ทันทีที่ทุกคนจับแท่งโลหะแล้ว ลูเดียสก็รู้สึกว่ามีแรงดึงมหาศาลดูดเขาเข้าไปในแท่งโลหะนั้นพอเขามองไปรอบๆทุกคนก็หายไปหมดแล้วเหลือเพียงแต่เขากับล็อกซี่ที่ยืนมองอยู่ สติของลูเดียสถูกดูดเข้าไปในมิติสีขาว เขารู้สึกเหมือนถูกลากเข้าไปด้วยความเร็วสูง ความรู้สึกนี้มันคล้ายกับตอนเหตุการณ์ teleport ไม่มีผิด แต่ครั้งนี้มันมั่นคงและปลอดภัยกว่ากันเยอะเลยครับ ปลายทางก็คือวงเวทขนาดมหึมาที่ส่องแสงสว่างจ้าอยู่ พอลูเดียสลืมตาขึ้นมาอีกที เขาก็มายืนอยู่บนพื้นแล้วครับ ตรงหน้าของเขามีปราสาทขนาดมหึมา ตั้งตระหง่าอยู่ ใหญ่กว่าพระราชวังแห่งอาสลาเสียอีก ที่นี่คือป้อมปราการลอยฟ้า Chaos Breaker ด้านหน้ามีสวนสวยที่ตกแต่งอย่างดี และเมื่อหันหลังกลับไป ก็เผยให้เห็นทะเลเมฆสีขาวสุดลูกหูลูกตา เป็นภาพที่งดงามจนทุกคนถึงกับต้องอ้าปากค้างไปตามๆกันเลยครับ โดยเฉพาะซิลฟี่ที่กลัวความสูง ถึงกับตัวสั่นแล้วรีบมาเกาะชายเสื้อของลูเดียสแน่นเลยทีเดียว ทิวทัศน์จากป้อมปราการเคออสเบเกอร์เป็นที่พึงพอใจของทุกท่านหรือเปล่าคะ ทันใดนั่นเองก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง เมื่อทุกคนหันกลับไปพร้อมกัน ก็เจอภาพหญิงสาวสวมหน้ากากสีขาวและมีปีกสีดำสนิทที่หลัง หญิงสาวในชุดคลุมสีขาวบริสุทธิ์สวมหน้ากากนกสีขาว และที่น่าตกใจที่สุด คือเธอมีปีกสีดำสนิทอยู่ที่กลางหลังครับทุกคน หญิงสาวคนนั้นโค้งคำนับอย่างสง่างาม ก่อนจะแนะนำตัวว่าข้ามีนามว่าซินวาลิน ซินวาลิน แห่งความว่างเปล่า เป็นผู้รับใช้ลำดับที่หนึ่งของท่านเทพเพอร์กิอุส ยินดีที่ได้ต้อนรับทุกท่าน สู่ป้อมปราการลอยฟ้าเคออสเบเกอร์ค่ะ หญิงสาวที่มีนามว่าซินวาริลได้นำทุกคนเข้าไปในตัวปราสาทครับ ภายในนั้นตกแต่งอย่างหรูหราอลังการมาก มีทั้งพรม ภาพวาด และงานศิลปะมากมาย วางเรียงรายเต็มไปหมด ทำเอาซาโนบาของเราตื่นตาตื่นใจสุดๆไปเลยครับ แต่แล้วในขณะที่กำลังเดินผ่านประตูหินแกะสลักบานหนึ่ง ซิลวาลินก็หยุดเดิน แล้วหันมามองที่ลูเดียสกับซิลฟี่ครับ เธอสังเกตเห็นอานุภาพแสงสีขาวแปลกๆลอยออกมาจากตัวของทั้งสองคน บรรยากาศเริ่มตึงเครียดขึ้นมาทันที ซิลวาลิน เธอจ้องมองนิ่งๆ แล้วพูดว่าขอถามอะไรทั้งสองท่านหน่อยได้ไหมคะ พวกท่านเคยได้ยินชื่อฮิโตงามิบ้างหรือเปล่า คำถามนี้ทำเอาลูเดียสใจหายวาบเลยครับ เพราะชื่อนั้นคือชื่อของเทพมนุษย์ ซึ่งทำให้เขาเกือบจะโดนฆ่า เพราะออสเตดได้ยินมันมาแล้ว ลูเดียสจึงลังเลว่าจะตอบอย่างไรดี ซิลฟี่ก็ส่ายหัวบอกว่าไม่เคยค่ะ ซิลวาลินจึงพูดว่างั้น พอได้ยินชื่อนี้แล้ว รู้สึกโกรธแค้น หรืออยากจะฆ่าจนตัวสั่นขึ้นมาบ้างไหมคะ พอซิลวาลินกล่าวถามเช่นนั้น ทั้งลูเดียสและซิลฟี่ก็ต่างส่ายหัวปฏิเสธครับ ซึ่งนั่นทำให้ซิลวาลินพยักหน้าเบาๆแล้วพูดว่า ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรที่ข้าต้องพูดแล้วค่ะ ก่อนจะเดินนำต่อไปทิ้งปริศนาและความสงสัยไว้ให้กับลูเดียสเต็มหัวเลยครับ และในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงห้องเข้าเฝ้าครับทุกคน เป็นประตูบานใหญ่ที่ดูน่าเกรงขามมากๆ เจ้าหญิงแอเรียลได้ขอเวลาเตรียมตัวสักครู่ เพื่อจัดเสื้อผ้าหน้าผมให้เรียบร้อย ให้สมกับการเข้าเฝ้าวีรบุรุษในตำนาน หลังจากเตรียมตัวกันอย่างรวดเร็วแค่10 นาที ทุกคนก็พร้อม ออร่าของเจ้าหญิงแอเรียลในตอนนี้เจิดจรัสสุดๆไปเลยครับ และแล้วช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง ซิลวาลินกำลังเปิดประตูบานใหญ่นั้นออกมา การเผชิญหน้ากับวีรบุรุษในตำนาน ราชามังกรเกราะเพอร์กิอุสกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ต้องติดตามกันต่อในตอนหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสปอยเนื้อหาในตอนที่ 144 บอกเลยครับว่าแค่เริ่มต้นการมาเยือนมันก็เข้มข้นมากๆแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องแบรเฟนของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในสปอยตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับชาวเพื่อนหมีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบรเฟนของเรานะครับและแล้วก็มาถึงตอนที่ทุกคนรอคอยในที่สุดรูเดียสและพรรคพวกก็ได้เผชิญหน้ากับบุคคลในตำนานราชามังกรเกราะเพอร์กิอุสแบบตัวเป็นๆกันแล้วครับทุกคนบอกเลยครับว่าแค่รัศมีความเป็นราชาก็สามารถกดดันให้ทุกคนหายใจไม่ออกกันแล้วครับการเข้าเฝ้าในครั้งนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างและจะมีความลับอะไรถูกเปิดเผยอีกเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับกับตอนที่ 145 เข้าเฝ้าเพอร์กิอุสทันทีที่ประตูได้เปิดออกสิ่งที่ทุกคนได้เห็นก็คือบุรุษที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ผู้แผ่รังสีแห่งความยิ่งใหญ่ออกมาอย่างท่วมท้นเขามีผมสีเงินที่ส่องประกายดวงตาสีทองคมกริบที่จ้องมองมาอย่างน่าเกรงขามและออร่าความเป็นราชันที่แผ่ออกมาจากทั่วร่างกายคนคนนั้นคือตำนานที่ยังมีชีวิตราชามังกรเกราะเพอร์กิอุสโดลานั่นเองครับแค่ได้เห็นใบหน้าของเพอร์กิอุสเท่านั้นแหละครับขาของลูเดียสก็สั่นไม่หยุดเหตุผลก็เพราะรูปลักษณ์ของเพอร์กิอุสนั้นคล้ายคลึงกับออสเตดมากชายผู้เคยสังหารลูเดียสมาก่อนแล้วหนึ่งครั้งถึงแม้ทรงผมเสื้อผ้าหรือหน้าตาจะต่างกันบ้างแต่ลักษณะโดยรวมของเผ่าพันธุ์และแรงกดดันนั้นมหาศาลไม่ใช่เล่นเลยครับเชิญเดินเข้ามาได้ซิลวาลินเอ่ยขึ้นเช่นนั้นนานะโฮชิจึงเดินนำทุกคนไปตามมาด้วยแอเรียลส่วนลูเดียสของเราก็แอบแอบเดินตามอยู่ข้างหลังครับห้องโถงนั้นใหญ่โตมโหฬารเพดานสูงลิบมีโคมไฟระย้าหรือ chandelier ขนาดใหญ่ส่องสว่างอยู่และสองข้างทางที่ปูด้วยพรมกำมะหยี่สีแดงนั้นมีบริวารสวมหน้ากากในชุดสีขาวอีก11คนยืนนิ่งไม่ไหวติงรวมกับซิลวารินและอัลมาฟี่ที่ไปยืนขนาบข้างบัลลังก์ของเพอร์กิอุสเท่านี้ก็จะครบ12 บริวารพอดีลูเดียสคิดในใจเลยครับว่าถ้าคนพวกนี้มีฝีมือระดับเดียวกับอัลมาฟี่ที่สามารถสู้กับกีแลนได้อย่างสูสีละก็เท่ากับว่ามีคนระดับราชาดาบถึง12คนอยู่ในที่แห่งนี้ลูเดียสตั้งใจเลยครับว่าจะต้องระมัดระวังคำพูดทุกๆคำและห้ามทำอะไรให้คนพวกนี้ไม่พอใจโดยเด็ดขาดข้อคือราชามังกรเกราะเพอร์กิอุสโดลาเสียงประกาศก้องดังกังวานไปทั่วห้องโถงเลยครับแค่เสียงก็ทำเอาลูเดียสขนลุกซู่ไปทั้งตัวแล้วไม่ได้พบกันนานนะคะท่านเพอร์กิอุสกลับมาตามสัญญาแล้วค่ะน่าแปลกใจมากเลยครับนานะโฮชิที่กล่าวเช่นนั้นเธอผู้ที่ไม่เคยยอมก้มหัวให้ใครเธอกลับเป็นคนแรกที่โค้งคำนับให้อย่างนอบน้อมส่วนคนอื่นๆก็ทำความเคารพไปตามๆกัน แอเรียลโค้งคำนับอย่างสง่างาม ลุกกับซิลฟี่ก็คุกเข่า ส่วนลูเดียสเลือกที่จะโค้งคำนับแบบญี่ปุ่นครับ นานะโฮชิงั้นเหรอการที่เจ้ากลับมา แสดงว่ามีความคืบหน้าเรื่องการอัญเชิญจากต่างโลกแล้วสินะ เพอร์กิอุสกล่าวถาม จากบทสนทนานี้ทำให้เรารู้ว่าเพอร์กิอุสนั้นเป็นเผ่ามังกร เช่นเดียวกับออสเตสและนานะโฮชิได้ทำข้อตกลงกับเขาไว้ว่า จะนำผลการวิจัยเรื่องการอัญเชิญ มาแลกกับความรู้เรื่องศาสตร์การอัญเชิญของโลกนี้นั่นเองครับ แล้วคนอื่นๆที่มาด้วยกันนั้น ใครงั้นหรือเพอร์กิอุสกล่าวถาม แอเรียลจึงก้าวออกมาอย่างมั่นใจแล้วบอกว่า ขอประทานอภัยเพคะ หม่อมฉันคือแอเรียลอเนมอยแอสลา เจ้าหญิงลำดับที่2แห่งราชอาณาจักรอาสลา รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้เข้าเฝ้าวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เช่นท่านเพคะ หลังจากที่แอเรียลกล่าวเช่นนั้น เพอร์กิอุสก็แค่นเสียง บอกว่าข้ารู้จักเจ้าดี เจ้าหญิงผู้โง่เขลาที่พ่ายแพ้ในศึกชิงบัลลังก์อันโสมม แต่ก็ยังดึงดันที่จะก่อสงครามให้มันยืดเยื้อต่อไป โอ้ยแรงมาก เรียกได้ว่าตบหน้ากันกลางห้องโถงกันเลยทีเดียว ลุกถึงกับหน้าเปลี่ยนสี แต่แอเรียลยังคงเย็นเยือกและยิ้มรับอย่างน่าทึ่ง ก่อนจะบอกว่าช่างเป็นการทักทายที่รุนแรงเหลือเกินนะเพคะ เพอร์กิอุสจึงพูดว่าที่เจ้ามาเนี่ยก็เพื่อหวังจะยืมพลังของข้าใช่หรือไม่ ความคิดความอ่านของเจ้ามันตื้นเขิน จนมองได้ทะลุปุโปร่งไปหมด แม้แอเรียลจะพยายามคุมเชิง แต่สีหน้าของเธอก็ซีดลงและมีเหงื่อเย็นผุดขึ้นมาครับ แสดงว่าโดนแทงใจดำเข้าอย่างจัง แต่เพอร์กิอุสกลับยิ้มออกมาแล้วบอกว่า ในเมื่อเจ้ามาถึงที่นี่แล้ว มันก็คือโชคชะตาข้าจะให้โอกาสเจ้า ข้าอนุญาตให้พวกเจ้าพักอยู่ในปราสาทของข้าได้ แอเรียลจึงโค้งคำนับ ขอบคุณ และถอยกลับไปอย่างโล่งอก แต่ก็ยังแฝงความกังวลเอาไว้อยู่ในใจครับ แล้วเจ้าล่ะ เพอร์กิอุสกล่าวถาม คราวนี้สายตาอันคมกริบของเพอร์กิอุสหันมาจับจ้องที่ลูเดียสครับ ลูเดียสจึงบอกว่าผมชื่อลูเดียสแกเลตครับ เพอร์กิอุสจึงทำหน้าไม่พอใจแล้วบอกว่าการ teleport เจ้ามาเนี่ยมันลำบากกว่าคนอื่นเลยนะรู้ไหม พลังเวทของเจ้ามันมหาศาลจนชวนให้นึกถึงลาปาส จงอย่าได้คิดที่จะใช้พลังเวทอันน่ารังเกียจนั่นในปราสาทของข้าเป็นอันขาด โอ้โห เปิดมาก็โดนขู่ซะแล้วลูเดียสของเรา เพอร์กิอุสละแวงในพลังเวทของลูเดียสเป็นอย่างมากเลยครับ แถมยังพูดต่อไปอีกว่าข้าได้ยินมาว่ามีคนชื่อลูเดียสแกเลตสามารถทำให้ออลสเตทบาดเจ็บได้ หากเจ้าคิดจะต่อกรกับข้าก็จงเตรียมใจตายซะ พอเพอร์กิอุสกล่าวเช่นนั้น บริวารรอบข้างของเพอร์กิอุสก็แผ่จิตสังหารออกมาทันทีเลยครับ ลูเดียสพยายามอธิบายว่าตัวเองไม่มีเจตนาจะต่อสู้ จนกระทั่งนานะโฮชิช่วยพูดให้ว่าลูเดียสเป็นผู้มีพระคุณในการวิจัย เพอร์กิอุสจึงยอมอ่อนข้อลง และถามว่าลูเดียสต้องการอะไร ผมอยากจะถามเรื่องอาการป่วยของแม่นะครับ ลูเดียสกล่าวเช่นนั้น เขาเล่าอาการของเซนิตให้ฟังทั้งหมด เพอร์กิอุสพยักหน้าแล้วอธิบายว่า ในอดีตมีวงกตที่สามารถจับมนุษย์ไปเป็นหัวใจของมันได้ ผู้ที่กลายเป็นหัวใจจะสูญเสียความทรงจำไป แต่จะได้รับพลังลึกลับมาแทน ซึ่งนั่นถูกเรียกว่าเด็กต้องสาปหรือบุตรแห่งเทพ จากนั้นเขาก็มองไปยังคนคนหนึ่งในกลุ่มของรูเดียสครับ สายตาของเพอร์กิอุสจับจ้องไปที่เอลินาลิเซ่ เพอร์กิอุสบอกว่าในกลุ่มของพวกเจ้ามีสตรีผู้หนึ่งที่เคยเผชิญชะตากรรมคล้ายๆกัน และยังมีชีวิตอยู่ได้ จนถึงตอนนี้นางน่าจะรู้เรื่องนี้ดีกว่าข้า เอลินาลิเซ่ ดากอนโลดเมื่อ 200 ปีก่อน เจ้าถูกสหายของข้าช่วยออกมาจากเขาวงกตใช่หรือไม่ เพอร์กิอุสกล่าวถาม ช็อกเลยครับตอนนี้ช็อกกันทั้งหมด ช็อกทั้งห้องโถงเลยครับ ความลับที่ถูกเก็บซ่อนมานานได้ถูกเปิดเผย เอลินาลิเซ่เคยถูกช่วยออกมาจากเขาวงกตเมื่อ 200 ปีก่อน และได้สูญเสียความทรงจำไปเช่นเดียวกัน เอลินาลิเซ่หน้าซีดเผือก และหลบสายตาลูเดียส ก่อนจะบอกว่าที่ฉันเงียบเอาไว้ก็เพราะว่าความทรงจำของฉันมันไม่กลับมา แต่ของเซนิสอาจจะมีหวัง ฉันไม่อยากทำลายความหวังนั้น ขอโทษนะ เอลินาลิเซ่พูดเช่นนั้นด้วยน้ำเสียงที่รู้สึกเจ็บปวดอย่างมาก เธอไม่อยากจะทำร้ายจิตใจของลูเดียสที่เพิ่งสูญเสียพ่อไป และยังมีความหวังว่าเซนิสอาจจะหายดีก็ได้ ลูเดียสที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดอะไรไม่ออก ได้แต่บอกเธอไปว่าเดี๋ยวค่อยมาคุยรายละเอียดกันทีหลังนะครับ เขาทั้งสับสนและเสียใจ แต่ก็เข้าใจในเจตนารมณ์ของเอลินาลิเซ่ดีครับ หลังจากเรื่องของเซนิสจบลงไป ซาโนบาก็ก้าวออกมาครับ เขาหยิบแผนผังตุ๊กตากลที่เจอในบ้านของลูเดียสออกมา แล้วชี้ไปที่ตราสัญลักษณ์บนนั้น ซาโนบาถามว่าตราสัญลักษณ์นี้คล้ายกับของท่านเพอร์กิอุสมาก ท่านพอจะทราบไหมครับว่าเป็นของใคร เพอร์กิอุสจึงบอกว่าข้ารู้ นั่นคือตราของราชามังกรคลั่งคาออส ชื่อใหม่ปรากฏออกมาอีกแล้วครับ ราชามังกรคลั่งคาออส ซาโนบารู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก แต่ก็ต้องผิดหวังเมื่อเพอร์กิอุสบอกว่าเขาตายไปแล้วเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่เมื่อเพอร์กิอุสได้ยินว่าซาโนบาชื่นชมผลงานของคาออสอย่างสุดหัวใจ เขาก็ยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจแล้วบอกว่าจะพาไปดูผลงานอื่นๆของคาออสที่เก็บเอาไว้ในคลังสมบัติของปราสาทนี้ ท่าทางของเพอร์กิอุสที่ได้คุยกับซาโนบานั้น แตกต่างกับตอนที่คุยกับลูเดียสลิบลับเลยครับ และคนสุดท้ายที่ถามคำถามกับเพอร์กิอุสก็คือซิลฟี่ครับ เธอถามว่าเหตุการณ์ teleport ที่เกิดขึ้นนั้น ใครเป็นผู้ลงมือทำกันแน่ เพอร์กิอุสจึงมองซิลฟี่ด้วยรอยยิ้มที่น่าขนลุก แล้วบอกว่าก่อนจะตอบคำถามนั้นข้าขอถามก่อน พวกเจ้ามีลูกชายกันหรือยัง ถ้าในอนาคตมีลูกชายล่ะก็ จงพามาหาข้า ข้าจะตั้งชื่อให้เอง เฮ้ คำถามนี้มันอะไรกันครับเนี่ยทำไมเพอร์กิอุสถึงสนใจลูกชายของลูเดียสกับซิลฟี่เป็นพิเศษ น่าสงสัยมากๆเลยครับ ส่วนคำตอบเรื่องเหตุการณ์ teleport เพอร์กิอุสสรุปว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุ ไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ เพราะในโลกนี้ไม่มีใครมีพลังมากพอที่จะสามารถอัญเชิญนานะโฮชิมาได้ แม้แต่ตัวเพอร์กิอุสเองก็ตาม เพอร์กิอุสยังบอกว่าเอาละ เชิญพวกเจ้าเพลิดเพลิน กับปราสาทลอยฟ้าของข้าได้ตามสบายเลย และแล้วการเข้าเฝ้าที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด และข้อมูลอันน่าตกตะลึง ก็ได้จบลงเพียงแค่เท่านี้ครับ บทสรุปของวันอันแสนยาวนานนี้ หลังจากนั้นทุกคนได้เข้าไปพักในห้องพักที่หรูหราอย่างกับโรงแรม 5 ดาว ลูเดียสเหนื่อยจนแทบจะหมดแรง เขาคิดทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ ทั้งเรื่องของเอลินาลิเซ่ เรื่องของราชามังกรทั้ง 5 เพอร์กิอุส แม็กเวล คาออส ชิลาดและอีกคนที่ยังไม่ปรากฏชื่อ และเรื่องที่บ้านเก่าของเขาอาจจะเคยเป็นที่อยู่ของราชามังกรคลั่งคาออสมาก่อน ลูเดียสรู้สึกว่าตัวเองถูกเพอร์กิอุสเกลียดและระแวงอย่างเห็นได้ชัดทำให้การจะขอเรียนวิชาอัญเชิญคงเป็นไปได้ยาก แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้ถูกไล่ออกมา และไม่ได้เกิดการต่อสู้ขึ้น นั่นก็ถือว่าเป็นการมาครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เลวร้ายไปซะทีเดียว ลูเดียสคิดปลอบใจตัวเองเช่นนั้น ก่อนที่วันอันแสนยาวนานในปราสาทลอยฟ้าจะสิ้นสุดลงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน กับการสปอยในตอนนี้ ข้อมูลอัดแน่นจนสมองแทบระเบิดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ ความลับของเอลินาลิเซ่ ปริศนา ราชามังกร และคำพูดเป็นนัยๆของเพอร์กิอุส เกี่ยวกับลูกชายของลูเดียส บอกเลยครับว่าเรื่องราวหลังจากนี้น่าติดตามแบบสุดๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องแบรเฟนของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในสปอยคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย